สวัสดีครับ ถนัดเดิน IT เดือนนี้กรกฎาคม 2023 เดี๋ยวมาอัปเดตราคา Samsung ว่ามีรุ่นไหนราคาเป็นอย่างไรวางจำหน่ายบ้าง มาดูบรรยากาศใน shop กัน Samsung มีผ่อนบัตรประชาชนใบเดียว สามารถรับเครื่องได้เลย รุ่นแรก Samsung Galaxy A04 3,999 บาท แรม 3 ROM 32 กับอีกหนึ่งรุ่น Samsung A04s 4,699 บาท แรม 4 ROM 64 จอ 6.5 นิ้ว PLS LCD HD Plus Refresh Rate 90 Hz แบตเตอรี่ให้มา 5,000 มิลลิแอมป์ชาร์จไว 15 วัตต์ สายชาร์จเป็น USB Type C ชิปเซ็ต Exynos 850 Octa Core นี่ครับ ดีไซน์ ด้านหน้า ด้านหลัง กล้องหลัง 50 ล้าน depth 2 ล้าน macro 2 ล้าน กล้องหน้า 5 ล้าน รุ่นต่อไป Samsung Galaxy A14 5,999 บาท แรม 4 ROM 128 ชิปเซ็ต Exynos 850 Octa Core จอ 6.6 นิ้ว LCD Full HD Plus Refresh Rate 60 Hz แบตเตอรี่ให้มา 5,000 มิลลิแอมป์ชาร์จไว 15 วัตต์ สายชาร์จเป็น USB Type C กล้องหลัง 50 ล้าน ultra wide 5 ล้าน macro 2 ล้าน กล้องหน้า 13 ล้านนี่ครับ ดีไซน์รอบๆตัวเครื่อง ชมดีไซน์ด้านหน้าด้านหลังกันชัดๆ รุ่นต่อไป Samsung Galaxy A14 5G 6,999 บาท แรม 4 ROM 128 ชิปเซ็ต MediaTek Dimensity 700 Octa Core A14 4G กับ 5G ต่างกันที่ชิปเซ็ต รุ่นนี้แบตเตอรี่ให้มา 5,000 มิลลิแอมป์ชาร์จไว 15 วัตต์ สายชาร์จเป็น USB Type C จอ 6.6 นิ้ว LCD Full HD Plus Refresh Rate 90 Hz กล้องหลัง 50 ล้าน depth 2 ล้าน macro 2 ล้าน กล้องหน้า 13 ล้าน พาไปชมรุ่นต่อไปเลยครับ Samsung Galaxy A23 5G 9,999 บาท แรม 8 ROM 128 จอ 6.6 นิ้ว LCD Full HD Plus Refresh Rate 120 Hz แบตเตอรี่ใส่มา 5,000 มิลลิแอมป์ชาร์จไว 25 วัตต์ สายชาร์จเป็น USB Type C ชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon 695 Octa Core นี่ดีไซน์ด้านหลังครับ ชมดีไซน์กันชัดๆ กล้องหลัง 50 ล้าน ultra wide 5 ล้าน depth 2 ล้าน macro 2 ล้าน กล้องหน้า 8 ล้าน เดี๋ยวพาไปชมรุ่นต่อไปกันเลยครับ Samsung Galaxy A24 วางจำหน่าย 7,999 บาท แรม 8 ROM 128 ชิปเซ็ตเป็น MediaTek Helio G99 Octa Core จอ Super AMOLED Full HD Plus ขนาด 6.5 นิ้ว Refresh Rate 90 Hz นี่ครับ ดีไซน์ด้านหลัง กล้องหลัง 50 ล้าน ultra wide 5 ล้าน macro 2 ล้าน กล้องหน้า 13 ล้าน แบตเตอรี่ให้มา 5,000 มิลลิแอมป์ชาร์จไว 25 วัตต์ สายชาร์จเป็นแบบ USB Type C รุ่นต่อไปเลยครับ Samsung Galaxy A34 5G วางจำหน่าย 11,999 บาท แรม 8 ROM 128 แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์ชาร์จไว 25 วัตต์ สายชาร์จเป็น USB Type C กล้องหลัง 48 ล้าน ultra wide 8 ล้าน macro 5 ล้าน กล้องหน้า 13 ล้าน จอ 6.6 นิ้ว Super AMOLED Full HD Plus Refresh Rate 120 Hz นี่ครับ ดีไซน์ ชิปเซตเป็น MediaTek Dimensity 1080 Octa Core รุ่นต่อไปกันเลยครับ Samsung Galaxy A53 5G 14,499 บาท แรม 8 ROM 128 จอ 6.5 นิ้ว Super AMOLED Full HD Plus Refresh Rate 120 Hz ชิปเซ็ต Exynos 1280 Octa Core แบตเตอรี่ให้มา 5,000 มิลลิแอมป์ชาร์จไว 25 วัตต์ สายชาร์จเป็น USB Type C กล้องหลัง 64 ล้าน ultra wide 12 ล้าน macro 5 ล้าน depth 5 ล้าน กล้องหน้าให้มา 32 ล้าน รุ่นต่อไปครับ Samsung Galaxy A54 5G วางจำหน่าย 13,999 บาท แรม 8 ROM 128 ชิปเซ็ต Exynos 1380 Octa Core จอ 6.4 นิ้ว Super AMOLED Full HD Plus Refresh Rate 120 Hz แบตเตอรี่ให้มา 5,000 มิลลิแอมป์ชาร์จไว 25 วัตต์ สายชาร์จเป็น USB Type C กล้องหลัง 50 ล้าน ultra wide 12 ล้าน macro 5 ล้าน กล้องหน้า 32 ล้าน นี่ดีไซน์รอบๆตัวเครื่องครับ เพื่อนๆสนใจไปติดต่อที่ Samsung Shop ได้เลยนะครับ ตามรุ่นตามแบบที่ผมลงไว้ให้ดู รุ่นต่อไป Samsung Galaxy A73 5G 17,999 บาท แรม 8 ROM 128 จอ เป็น Super AMOLED Full HD Plus ขนาด 6.7 นิ้ว Refresh Rate 120 Hz แบตเตอรี่ให้มา 5,000 มิลลิแอมป์ชาร์จไว 25 วัตต์ สายชาร์จเป็น USB Type C ชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon 778G Octa Core กล้องหน้า 32 ล้าน กล้องหลัง 108 ล้าน Ultra Wide 12 ล้าน Macro 5 ล้าน Depth 5 ล้าน รุ่นต่อไป Samsung Galaxy Z Flip 4 มีด้วยกัน 2 ราคา 35,900 บาท แรม 8 ROM 128 กับอีก 1 ราคา 38,900 บาท แรม 8 ROM 256 จอใน 6.7 นิ้ว Dynamic AMOLED 2X จอนอก 1.9 นิ้ว Refresh Rate 120 Hz นี่ครับ ดีไซน์ แบตเตอรี่ 3,700 มิลลิแอมป์ชาร์จไว 25 วัตต์ ชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon 8 Plus Gen 1 Octa Core พับลงให้ดูเลยครับ กล้องหน้า 10 ล้าน กล้องหลัง 12 ล้าน Ultra Wide 12 ล้าน นี่ครับ ดีไซน์ สวย คม ฝาพับ Galaxy Z Flip 4 เดี๋ยวพาไปชมรุ่นต่อไปกันครับ Samsung Galaxy Z Fold 4 59,900 บาท แรม 12 ROM 256 65,900 บาท แรม 12 ROM 512 แบตเตอรี่ 4,400 มิลลิแอมป์ชาร์จไว 25 วัตต์ ใส่ชาร์จเป็น USB Type C นี่ด้านหลังครับ ชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon 8 Plus Gen 1 Octa Core จอใน 7.6 นิ้ว จอนอก 6.2 นิ้ว Dynamic AMOLED 2X Refresh Rate 120 Hz นี่ครับ รอบๆตัวเครื่อง กล้องหน้า 4 ล้าน กล้องด้านใน 10 ล้าน กล้องหลัง 50 ล้าน Telephoto 12 ล้าน Ultra Wide 12 ล้าน รุ่นต่อไปครับ Samsung Galaxy S21 FE 5G 17,900 บาท แรม 8 ROM 128 19,900 บาท แรม 8 ROM 256 ชิปเซ็ต Exynos 2100 Octa Core จอ 6.4 นิ้ว เป็น Dynamic AMOLED Refresh Rate 120 Hz แบตเตอรี่ให้มา 4,500 มิลลิแอมป์ชาร์จไว 25 วัตต์ ใส่ชาร์จเป็น USB Type C กล้องหลัง 12 ล้าน Ultra Wide 12 ล้าน Telephoto 8 ล้าน กล้องหน้า 32 ล้าน รุ่นต่อไป Samsung Galaxy S22 Ultra 35,900 บาท แรม 8 ROM 128 39,900 บาท แรม 12 ROM 256 43,900 บาท แรม 12 ROM 512 ชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon 8 Gen 1 Octa Core จอ Dynamic AMOLED 2X WQHD Plus ขนาด 6.8 นิ้ว Refresh Rate 120 Hz แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์ชาร์จไว 45 วัตต์ ใส่ชาร์จเป็น USB Type C กล้องหน้า 40 ล้าน กล้องหลัง 108 ล้าน Ultra Wide 10 ล้าน Telephoto 10 ล้าน รุ่นต่อไป Samsung Tab A7 Lite 5,990 บาท แรม 3 ROM 32 จอ 8.7 นิ้ว แบต 5,100 มิลลิแอมป์ชาร์จไว 15 วัตต์ ใส่ชาร์จเป็น USB Type C ชิปเซ็ต MediaTek Octa Core กล้องหน้า 2 ล้าน กล้องหลัง 8 ล้านนี่ครับสำหรับดูหนังฟังเพลง จอใหญ่ 8.7 นิ้ว Samsung Galaxy Tab A7 Lite เดี๋ยวพาไปชมรุ่นต่อไปครับ Samsung Galaxy S23 มีด้วยกัน 2 ราคา 30,900 บาท แรม 8 ROM 128 33,900 บาท แรม 8 ROM 256 จอ Dynamic AMOLED ขนาด 6.1 นิ้ว Refresh Rate 120 Hz แบตเตอรี่ให้มา 3,900 มิลลิแอมป์ชาร์จไว 25 วัตต์ ใส่ชาร์จเป็น USB Type C กล้องหลัง 50 ล้าน telephoto 10 ล้าน ultra wide 12 ล้าน ชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon 8 Gen 2 Octa Core นี่ครับ ดีไซน์ชัดๆ Samsung Galaxy S23 เดี๋ยวพาไปชมรุ่นต่อไป Samsung Galaxy S23 Plus มีด้วยกัน 2 ราคา 37,900 บาท แรม 8 ROM 256 42,900 บาท แรม 8 ROM 512 จอ Dynamic AMOLED ขนาด 6.6 นิ้ว Refresh Rate 120 Hz แบตเตอรี่ให้มา 4,700 มิลลิแอมป์ชาร์จไว 45 วัตต์ ใส่ชาร์จเป็น USB Type C กล้องหน้า 12 ล้าน กล้องหลัง 50 ล้าน ultra wide 12 ล้านนี่ครับ ดีไซน์ด้านข้าง รอบๆตัวเครื่องด้านหลัง ชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon 8 Gen 2 Octa Core รุ่นต่อไปรุ่นสุดท้ายของวันนี้ Samsung Galaxy S23 Ultra 43,900 บาท แรม 8 ROM 256 49,900 บาท แรม 12 ROM 512 59,900 บาท แรม 12 ROM 1 เทราไบต์ จอ Dynamic AMOLED ขนาด 6.8 นิ้ว Refresh Rate 120 Hz ชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon 8 Gen 2 Octa Core แบตเตอรี่ให้มา 5,000 มิลลิแอมป์ชาร์จไว 45 วัตต์ ใส่ชาร์จเป็น USB Type C กล้องหน้า 12 ล้าน กล้องหลัง 200 ล้าน Samsung Galaxy S23 Ultra กล้องสวยคมชัด ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เดี๋ยวเจอคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ